สวัสดีครับ ผมแมงจากช่อง Mank Smile นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Dragon Nest M Classic นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาพูดกันถึงวิธีการลง แมนติคอร์ นะครับผม mechanic ต่างๆของบอสเนาะ เพื่อที่จะหาของ ซึ่งต้องบอกก่อนอย่างนี้ว่าเขาจะให้ลง แมนติคอร์ ได้สัปดาห์ละ 3 ครั้งเนาะ แล้วก็โอกาสการ drop ของในการสร้างเนี่ยน้อยมากนะครับ ต้องบอกว่าของในการสร้างด้วยนะ แล้วใช้เยอะด้วย ดังนั้นแนะนำถ้าสมมุติเป็นสายที่ อุดหนุนเกมสายเติมอ่ะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปซื้อไอ้เจ้าที่ร้านซื้อขายได้นะครับ ซื้อไอ้วัตถุดิบต่างๆเพื่อมาสร้างจะไวกว่านะครับผม ซึ่งร้านเติมเกมที่คุ้มที่สุดตอนนี้ก็คือ Richman Shop นะครับ เติมถูกเติมไวเติมดีแน่นอนปลอดภัยหายห่วง แถมมีบริการผ่อนชำระด้วย ผมเติมกับที่นี่อยู่ตลอดนะครับผม ตามลิงก์ด้านล่างไปได้เลยนะยิ่งเติมเว็บยิ่งตอนนี้เขาจัดโปรโมชั่นอยู่ยังไม่หมดเขตเนาะแจก Nintendo Switch ตามกันได้เลยนะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ถ้าสมมุติว่าเราไปเติมเรียบร้อยแล้วแหละ แล้วก็ซื้อของแล้วบางทีของมันไม่พอเนี่ยเราต้องมาลงต่อ เรามาดู mechanic กันว่า dungeon ของ แมนติคอร์ เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผม อันนี้คือด่านแรก ด่านแรกเนี่ยโผล่มาแนะนำให้เราตีพวกหัวหน้าที่เป็นหัวเหลืองๆเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นนะตีให้ตายหมดก่อน พอตีตายหมดแล้วสักพักหนึ่งเดี๋ยวบอสจะออกมา พอบอสออกมาเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำคือแค่ยัดอย่างเดียวเลย <laughs> สิ่งที่เราต้องระวังของบอสตัวแรกจะมีแค่พิษนะครับ ซึ่งที่ผมโดนเมื่อกี้นี่แหละ ให้พระปักเสาแก้ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้อันนี้คือที่จับเป็นลากจับสามารถหลบได้นะ พอดีผมกำลังจะยัดพอดีเลย ก็เลยหลบไม่ทัน มันจะเป็นอย่างเมื่อกี้นี้เลยนะครับ แล้วเราก็นัดกันอะ burst skill ได้เลย วิธีจัดการคือแต่ละคนเนี่ยให้ใช้ debuff ของตัวเองให้หมด ซึ่งทุกอาชีพต้องควรจะต้องรู้หน้าที่นะว่าเรามี buff และเรามี debuff อะไรบ้าง แล้วอย่างอันนี้ที่ไวเพราะว่าเรามีอิลิสตามา มันจะคูณ damage ไปเท่าตัวด้วยทำให้จบบอสได้ไวนะครับ แต่แนะนำนะสำหรับคนที่เพิ่งลงครั้งแรกควรจะต้องมีแท้งนะครับ ของผมอันนี้คือแท้งเขาบัตรหมดและรอบหมด ก็เลยจะต้องเป็น damage กันหมดล้วนๆ เอาตัว boost มาแทน <laughs> แล้วก็ตัว damage ก็เป็นคนแทงเอานะครับ อันนี้คือสำหรับบอสตัวแรกไม่มีอะไรเลย มีแค่นี้เลย สิ่งที่ต้องระวังเคลียร์ลูกน้องให้หมด แล้วก็นัดการ burst ระวังพิษให้พระปักเสาแก้ตลอดเท่านั้นเองนะครับ อย่างอันนี้คือในคลิปคือพระเราโดน warp ขึ้นไปบนภูเขาเนาะ นั่นแหละ ในกรณีนี้เวลาเพื่อนๆโดน bug เจ้า map เนี่ย เพื่อนๆกดที่เมนูนะ แล้วก็มันจะมีตรงตั้งค่าใช่ไหม มันจะมีให้กลับจุดเริ่มต้นหรือออกจากจุดณจุดเนี้ย ที่สามารถกดได้กดไปได้เลยนะมันจะได้ไม่ต้องออกดันนะครับผมต่อมามาดู phase ที่2กัน phase ที่2ที่เราจะต้องทำคือมันจะมีเจ้าวัวที่เป็นลูกน้องแบบนี้หัวสีเหลืองเนี่ยออกมาทั้งหมด3ตัวซึ่งแต่ละตัวเขาจะมี buff มี buff damage มี buff ป้องกันมี buff อะไรสักอย่างนึงน่าจะเป็น buff คี เราจะต้องแยกมันออกจากบอสหลักตัวใหญ่ ซึ่งบอสหลักตัวใหญ่มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะตอนนี้ก็คือบอสลูกน้องออกมาเนี่ยน่าจะเป็นคีมั้งตัวนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะว่าเราต้องแยกมันออกมาจากบอสหลักไม่งั้นมันจะไป buff ให้กับบอส แล้วบอสจะทั้งถึกทั้งตีแรงอ่ะอันนี้คือบอสครับไอ้เจ้าสีขาวเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำคือให้แท้งเนี่ย มี2อย่าง แท้งบอสแล้วแยกออกไปจากไอ้เจ้าตัวลูกน้องหรือในกรณีไม่มีแท้งเราก็ต้องให้ตัว damage 1ตัวเนี่ยมาดึงบอสออกไปแล้วก็ไปเล่นกับบอส โดยที่ให้มันห่างออกจากลูกน้องนะไม่งั้นมันจะ buff ให้กัน นะครับ อย่างบอสใหญ่ก็มี buff เองด้วยดังนั้นควรจะต้องแยกออกจากกันนะครับ เนี่ยตอนนี้ผมก็จะแยกเจ้าบอสตัวใหญ่เนี่ยออกมาจากเพื่อนแล้วก็จัดการมันด้วยตัวเดียวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอเพื่อนเคลียร์ลูกน้องหมดเสร็จหมดแล้วเนี่ยเราค่อยมาตีบอส หรืออีกวิธีหนึ่งอย่างที่บอกไปถ้ามีแท้งให้แท้งไปแท้งลูก3ตัวนั้นก็ได้แล้วเพื่อนๆก็มาลุมเจ้าบอสใหญ่นี้ ก็จะไวแล้วเราค่อยไปตีลูกน้องต่ออีกที่หลัง นะครับหรือจะสลับกันตีลูกน้องก่อนแล้วค่อยมาตีบอสก็ได้เช่นกันนะครับ ของผมจะใช้วิธีนี้ก็คือเราแยกตัว damage 1ตัวมาตีกับบอสใหญ่แล้วก็ที่เหลือไปลุมลูกน้องให้ตายหมดก่อนนะครับ phase นี้จะมีเท่านี้เลย skill ที่ต้องระวังคือ skill พวกเป่าพวกนี้มันเหมือนจะเบานะแต่ของผมโดนทีหนึ่งถ้าโดนเต็มๆเลยอะ แรงอยู่ นะวิธีการหลบก็คือถ้าเป็นสายใกล้ไปหลบข้างหลังก็ได้ครับ ตัวไกลก็อาจจะต้องใช้ IF หรือ skill อมตะเยอะหน่อย สำหรับบอสตัวที่2เนาะมีเท่านี้ ต่อมามาดู phase ที่3ครับ phase ที่3เนี่ยเป็นบอสน่าจะเป็นงูถ้าผมจำไม่ผิดบอสงูเนี่ยมันจะมีพิษเป็นพื้นพิษด้วยเดี๋ยวเรามาดูกัน มันเป็นบอสงูอันเนี้ยถ้าไม่มีแท้งอาจจะเจ็บนิดนึงเพราะงูมันจะตีค่อนข้างแรงพอสมควรแล้วก็ SA มันเยอะค่อนข้างเยอะมากเลยเกาะมันเยอะ แล้วก็มี skill นี้ครับเป็น skill mechanic ของ map ที่เขาจะนับถอยหลัง3 2 1เนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยมาหาพื้นตรงนี้พื้นตรงเนี้ยมันจะมี buff ป้องกันให้ประมาณหนึ่งแล้วก็ มี heal เด้งให้หลังจากที่ไอ้นี่นะหลังจากที่มันกำลังจะปิดแล้วมันจะ heal เด้งคืนให้ ดังนั้นควรจะต้องมาพื้นที่ปลอดภัยให้ทันนะครับวิธีการดูมี2อย่างมีดูที่พื้นเป็นสีฟ้าๆเป็นออร่าสีฟ้าเลยกับอีกอย่างหนึ่งให้ดูที่หินหินสีไหนตรงกลางอย่างเงี้ยครับ หินสีไหนลอยมันก็คือฝั่งนั้นแหละที่เขาจะเปิดพื้นที่ปลอดภัยให้เรา กับมี trick อีกอย่างหนึ่งถ้าสมมุติว่าเรามากับตัวที่เขามีดีดพวกดีดสายฟ้าดีดไฟกับดีดน้ำนี่ผมไม่แน่ใจว่าขัดได้ไหมมันสามารถขัด skill บอสไม่ให้บอสออก damage ที่เรากระตุกกระตุกกระตุกได้นะครับ ประมาณนี้เลยนอกนั้นสิ่งที่ควรจะทำก็คือหลบ skill บอสเท่านั้นเองครับ อันนี้พื้นที่ป้ายนี่แล้วก็มาพื้นที่ออร่าแบบนี้เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมว่ามันจะมีหินสีเขียวลอยตรงนั้นด้วย แต่เข้ามาเห็นไหมมันก็จะมี heal ค่อยๆ heal เด้งให้เรา ประมาณนี้ แต่แน่นอนว่าถ้ามีขัด skill ที่ผมบอกอ่ะเพื่อนๆขัดตรงช่วง3 2 1อ่ะ มันก็จะทำให้ทั้งตี้อ่ะไม่ได้รับ damage นะครับผมประมาณนี้เลย แล้วที่เหลือก็คือถ้าบอสตาม <laughs> ถ้าไม่ใช่ตัวแท้งก็วิ่งยิงวิ่งยิงแบบที่ผมทำ skill บอสก็จะไม่มีอะไรมาก มีแค่ฟันฟันหันมาฟัน ที่โดนแรงเพราะว่ามันจะหันมาฟันแรงประมาณนี้ครับ อันนี้คือสำหรับบอสตัวที่3สำหรับบอสตัวที่4เนี่ยบอสตัวที่4ถ้าไม่มีแท้งจะยากเหมือนกันดังนั้นถ้าสังเกตดีๆ แทบจะทุกตัวผมมักจะบอกว่า มีแท้งจะดีกว่านะครับ ต้องขออภัยนะยังไออยู่เนาะอาจจะไอนานนิดนึงเนี่ยวิธีการคือถ้าเอาแท้งมานะครับแท้งอ่ะจะต้องแท้งเจ้าบอสเนี่ยให้มันหัน หากำแพงเพื่อที่มันจะไม่ทุบเพราะมันทุบเนี่ยมันจะทุบเป็นวงกว้างมากนะครับแต่ในกรณีไม่มีแท้งเนี่ยเราก็จะต้องพยายามมองบอสอยู่ตลอดเวลา แล้วก็คอยหลบ skill เอาเนาะ แต่แท้งช่วง phase แรกอาจจะยากนิดนึงแนะนำให้ถ้ามีแท้งมาปุ๊บให้แท้งเขามาหาบอสก่อนเนาะตัว damage จะเพิ่งรีบไป นะครับ skill ของบอสตัวนี้ไม่มีอะไรมากมีกิ้ง มี ปาหินที่แรงหน่อยแล้วก็ที่เหลือที่น่ากลัวจริงๆก็คือ skill ทุบพื้นแบบนี้ถ้าเรามีแท้งเนี่ยเจ้าบอสมันจะทุบเข้าหากำแพงตลอดเวลานะครับเหมือนเดิมคราวนี้อย่างที่บอกก็คือเรานัดกันให้อีเลสตาเขาแช่แล้วก็ทุกอันเจาะก็ ทำ debuff บอสแล้วเราก็ยัด skill ได้เลยนะครับประมาณนี้นี่เห็น skill ปาหินไหมผมโดนแล้วเจ็บมาก <laughs> ประมาณนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวพอตีไปสักพักหนึ่งเขาก็จะเรียกลูกน้องออกมาอีกเราก็ต้องตีลูกน้องให้ตายก่อนเพราะทุกครั้งที่ลูกน้องออกมาเขาจะเป็นอมตะ เนาะเราจะตีเขาไม่ได้ อันนี้คือผมพยายามจะปิดให้ไวแต่ก็ไม่ทันเพราะมันไม่ค่อยคิด เนี่ยไอ้ skill ปัดเนี่ยมันจะปัดรัวๆมากๆเลยถ้ามีแท้งเราก็จะสบายหน่อยนะครับ อันนี้อีก5วิเขาก็บอกว่าเขาจะเรียกลูกเนาะแล้ว golem ก็จะเป็นอมตะ เท่ากับว่าอันนี้ปิดไม่ทัน <laughs> ลูกมาดังนั้นเราก็เคลียร์ลูกก่อนระหว่างเคลียร์ลูกก็คอยดู skill อันนี้ วิธีการหลบของ skill ทุบพื้นนั่นคือ ทุบพื้นเนี่ยมันจะมี damage ออกมาเป็นคลื่นจากข้างหน้าบอสแล้วไล่ไปเรื่อยๆให้เรา dash เข้าหาตัวบอสเราจะไม่โดน damage นะครับ ถ้าเรา dash ออกจากตัวบอสเราก็จะไปโดน damage อีกฮิตหนึ่งข้างหลังแทนดังนั้นแนะนำ dash หาบอสจะดีที่สุดครับ พอเคลียร์ลูกเสร็จปุ๊บแล้วก็ตีบอสต่อได้เลย อันนี้คือบอสตัวที่ 4 เนาะ แล้วก็ตัวสุดท้ายมาเดี๋ยวมาดูบอสตัวสุดท้ายกัน บอสตัวสุดท้ายก็คือแมนติคอร์ของเรานั่นเอง เจ้าสิงโต <laughs> มาดูกันว่ามี skill อะไรบ้าง ที่ควรจะต้องหลบหรือที่เราจะต้องระวังนะครับแมนติคอร์เนี่ย ถ้ามีแท้งเล่นง่ายมาก เพราะว่าแท้งเขาจะหันหน้าบอสไปอีกฝั่งหนึ่งตลอดเวลา ถามว่าทำไมต้องหันหน้าบอสไปฝั่งหนึ่งตลอดเวลา เพราะ skill ข่วนของเขาเป็นหมื่นเลยผมโดนทีละ12,000นะครับ กับทุกครั้งที่เขา stomp หรือการกระโดดทุบ ทุกครั้งที่เขากระโดดใส่ มันจะมีเหมือนเขี้ยวดาบ เป็นออร่าสีดำๆออกมาเป็นเส้นๆ อยู่บริเวณฝั่งหน้าบอส ถ้าไม่มีแท้ง คนที่เป็น damage จะโดนเจ็บหนักมากนะครับ เดี๋ยวจะบอกให้ดูว่าเป็นยังไง <coughs> ตอนนี้ อันนี้คือข่วน ข่วนเนี้ยผมโดนทีละหมื่นกว่านะ <laughs> และอันนี้ก็คือปาบอลใส่เฉยๆแล้วก็อยู่ข้างหน้ามันได้ อันนี้คือข่วน อันนี้ผมกำลังตั้งอยู่เลยโดนลด damage ไม่ก็เลยโดนแค่5,000พอ SA บอสล้มบอสมึนและ SA หมดแล้วแล้วก็จัดการยัดได้เลย อันนี้ผม ulti ยังไม่มาก็ให้มูลเขา ulti ไปก่อน แล้วก็ระหว่างนี้ก็แค่ยัด damage จนเขาฟื้นขึ้นมา เดี๋ยวจะบอกว่ามี skill อะไรต่อนะครับ ดูตามกันไปด้วยกันเลย ซึบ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  มึนนานมาก <laughs> อันนี้เขาลอย ลอยเนี่ยจะมี2อย่าง ลอยและ stomp เลยแบบนี้ แล้วเห็นไหมครับที่ stomp เลยมันจะมีไอ้ที่มันเป็นพื้นแบบทะลุออกมาข้างหน้า ถ้าเรามีแท้งเนี่ยแท้งเขาจะหันหน้าไปทางโน้น แล้วมันจะไม่โดนตัว damage เลยนะครับ ส่วน stomp อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ อันนี้คือ skill ไอ้ black hole เนาะ เราก็แค่วิ่งหลบเพราะเขาจะดูดออกมาแล้วเขาจะกดหัวเรา ส่วน skill นี้เป็น skill ที่เขาจะกระพือปีกเพื่อพัดพายุ มันจะมีพายุออกมา อันนี้แนะนำให้หลบนะ ส่วนในนี้คล้ายๆกับกระพือปีกเลยเมื่อกี้เนี่ยมันคือ stomp เหมือนกันแต่เป็น stomp ทุบพื้นนะครับ ต่อมา skill อันนี้เหมือน black hole แต่แบบยาวออกมาเป็นทั้งหมด3ลูก เราให้ดูที่ออร่าที่พื้น ออร่าสีดำแบบนี้ครับ แล้วเราก็หลบ แต่ต้องหลบมาให้ไกลหน่อยนะ ถ้าอยู่ใกล้ๆเนี่ยมันจะโดนชายกระโปรง <laughs> แล้วก็จะล้มได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ หางก็แรงนะ หางแรงประมาณนึงเลย อันนี้ก็ควรปกติ มาดูกันว่ามีอะไรต่อ อันนี้พายุนะครับ เหมือนจะ stomp แต่ไม่ใช่เป็นเรียกพายุเนาะ มันจะกระพือปีก แล้วก็แค่หลบพายุออกมาครับ อันนี้กระโดด stomp ตึ้ม อันนี้เป็น stomp แบบคล้ายๆกับเมื่อกี้นี้ที่ผมบอก แล้วก็จะมีแฉะออกมา ส่วนอันนี้ black hole แต่บอส bug นิดนึง จะ black hole ปุ๊บแล้วมันล้มพอดี แล้วก็แค่วิ่งออกนะครับ ประมาณนี้เลย แล้วเดี๋ยวมันจะมีกระโดดอีกอย่างหนึ่งที่ผมบอกเนาะ เดี๋ยวมาดูกันในคลิปนี้น่าจะมีแหละ อันนี้กระโดดอีกแบบหนึ่งคือเป็นการกระโดดที่เขาจะปล่อยบอลด้วยนะครับเขาจะบินไปเรื่อยๆแล้วเขาก็จะปล่อยบอลแบบนี้เราต้องวิ่งนะเพราะบอล โดนแล้วมันจะขัดเราแล้วเราก็จะกระตุกกระตุกกระตุก หลังจากนั้นเขาก็จะ stop เหมือนเดิมครับกระโดดลงมาตุ้ม ความจริงใน PC มันจะมีการดูเงาได้นะ <laughs> ดูเงาได้แต่ว่าอันนี้ผมมองยังไงก็มองไม่ได้ ก็เลยต้องใช้วิธีการกระโดดสุ่มเอาหรืออยู่ไกลๆไว้ ถ้ามีแท้งก็จะดึงบอสแบบนั้นอยู่ได้ตลอดเวลาอันนี้ Black Hole 3ลูก แล้วก็แค่หลบออกไป แต่ของผมหลบไม่ทันในกรณีนี้ดีนะที่เลือกที่จะปา ulti ไปก่อนก็เลยปิดได้นะครับผม แต่ว่าอันนี้เป็น skill หลักเลยที่ส่วนใหญ่เพื่อนๆ phase หลังๆเนี่ยจะโดนกัน ดังนั้นนะหลบให้ดีไม่ต้องกลัวเปลือง skill นะครับผม ประมาณนี้เลย อันนี้หลักๆ เท่านี้เลยครับสำหรับแมนติคอร์เดี๋ยวไว้ผมแปะคลิปไอ้นั่นไว้อยู่ว่าจะลงเรื่อง status เดี๋ยวจะรีบลงให้นะครับ พอดีเสาร์ติดเสาร์อาทิตย์ผมทำงานพอดี เดี๋ยวจะรีบลงให้ภายในสัปดาห์นี้ครับผม ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ